เอาละครับกราสีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันสามร้อยสิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ หลังจากที่เหียนทำการสอบถามถึงช่วงเวลาที่พระราชวังเฮอริเคนจะทำการโจมตีกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าเขานั้นก็พร้อมที่จะเริ่มวางแผนเขาจะไม่ทำการเคลื่อนไหวกับพระราชวังเฮอริเคนแต่เขาจะทำการคัดลอกร่างกายของสิ่งมีชีวิตภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าที่สามารถที่ได้จับสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางสิ่งมีชีวิตชิ้นนี้มันมีจำนวนมากมายภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าเพียงแค่เขาต้องทำการคัดลอกสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเท่านั้นตัวตนของเขาถึงจะไม่ถูกเปิดเผยจากนั้นก็แอบเข้าไปภายในอาณาเขตของเราผู้นำ ภายในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับผู้นำของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่านั้นเย่เขียนก็ทำการรวบรวมข้อมูลมาโดยเช่นกันซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นสูงวานแห่งความว่างเปล่า ผู้นำตนนี้อยู่ในขอบเขตสูงสุดของสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นสูงและยังคงอยู่ใน กาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าโดยได้ครอบครองความได้เปรียบทางภูมิภาคเอาไว้และยังมีสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงอีกห้าตนที่อยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาและสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นกลางจำนวนนับพันตนสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นแรกนับหมื่นตนและยังมีสิ่งมีชีวิตที่ด้อยกว่าบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อีกเป็นจำนวนมหาศาลหากอยู่ในดินแดนเฮอริเคนจำนวนดังกล่าวมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าหากอยู่ในกาแล็กซี่แห่งว่างเปล่าแม้ว่าพระราชวังเฮอริเคนจะใช้พลังทั้งหมดมันก็ไม่สามารถที่จะทำการจัดการกับผู้นำตัวนี้ได้และการโจมตีของพวกเขาอาจจะถูกต่อต้านกลับมาดังนั้นมีเพียงแค่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบเท่านั้นที่จะทำให้มีความหวังในการได้รับชัยชนะเวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆและสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นกลางจำนวนไปทั่วในดินแดนเฮอริเคนก็ได้สมัครเข้าร่วมในแผนการของพระราชวังเฮอริเคนและช่วงเวลาแห่งการบรรจบก็กำลังเข้าใกล้มาทุกทีและบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพระราชวังเฮอริเคนหลายตนก็ได้ทำการเตรียมพร้อมเช่นกันแต่ผู้นำของกาแล็กซี่แห่งว่างเปล่ายังไม่สามารถระบุได้มันนั้นไม่รู้ว่า ผู้นำพายุเฮอริเคนกำลังจะทำการโจมตีพวกมัน เพราะสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ดังนั้นจึงแน่นอนว่าพวกมันไม่มีทางที่จะรู้ข่าวคราวของพระราชวังเฮอริเคนแม้แต่น้อย แต่แน่นอนว่าวานแห่งความว่างเปล่านั้นก็รู้เกี่ยวกับช่วงเวลาแห่งการบรรจบเช่นกัน เพราะท้ายที่สุดแล้วช่วงเวลาแห่งการบรรจบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ครั้งแรก ดังนั้นมันจึงทำการรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดของพวกมันเข้าด้วยกันและรอคอยการมาถึงของช่วงเวลาแห่งการบรรจบ ช่วงเวลาแห่งการบรรจบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเวลานานดังนั้นมันจึงไม่คิดว่ามันคงจะไม่เป็นไรถ้าหากมันระมัดระวังมากพอ และมันก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้น และในที่สุดช่วงเวลาแห่งการบรรจบก็มาถึง ตุ้มบรรพบุรุษผู้ใหญ่จำนวนมากได้เดินทางไปยังขอบเขตของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าและนี่คือที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้เคียงกับอาณาเขตของปลาวาฬแห่งความว่างเปล่าที่สุด จากที่แห่งนี้คุณจะสามารถเข้าสู่อาณาเขตของปลาวาฬแห่งความว่างเปล่าได้เร็วที่สุด และในคราวนี้เพื่อทำการจัดการกับวาฬแห่งความว่างเปล่าพระราชวังเฮอริเคนและกองกำลังอื่นๆจึงได้ส่งสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นสูงจำนวน ยี่สิบสาม ตน รวมถึงสิ่งมีชีวิตและขอบเขตขั้นกลางอีกเป็นจำนวนมาก ในเวลานี้พวกมันทั้งหมดกำลังรออยู่ในที่แห่งนี้เพื่อเข้าสู่อาณาเขตของวาฬแห่งความว่างเปล่าในห้วงเวลาที่ดีที่สุดและพื้นที่โดยรอบยังมีผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากมาทำการเข้าชม พวกเขาไม่สมบัติเพื่อขอร่วมการเคลื่อนไหวดังกล่าว พวกเขาเดินทางมาเพียงชื่นชมความตื่นเต้นเท่านั้น นอกจากนี้พวกเขายังสังเกตเห็นร่างคัดลอกของเดเทียในบริเวณใกล้เคียงและเขาต้องการเพียงทำความเข้าใจแนวโน้มของพระราชวังเฮอริเคนเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงเดินทางมาในที่แห่งนี้ ส่วนร่างคัดลอกอีกร่างหนึ่งที่อยู่ในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าก็จะอยู่ในฐานที่มั่นของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าบริเวณใกล้เคียงกับอาณาเขตของปลาวาฬแห่งความว่างเปล่า เขาจะสามารถเดินทางเข้าไปภายในสถานที่ดังกล่าวเมื่อใดก็ตาม เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบมันใกล้ถึงเวลาแล้ว ผู้ดูแลของพระราชวังเฮอริเคนได้กล่าวขึ้นมา จากนั้นบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นสิ่งมีชีวิตระดับขอบเขตขั้นสูงของพระราชวังเฮอริเคนก็ได้ทำการคาดเดาเวลาและได้ออกคำสั่งทันทีว่า บรรพบุรุษผู้ใหญ่ทุกท่าน จงเข้าสู่กาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าพร้อมเดียวกับข้าและในชั่วพริบตาเรือยักษ์ก็ได้ปรากฏขึ้นและมีปลาหมึกผู้ยิ่งใหญ่ได้ขึ้นสู่เรือยักษ์ลำนี้นี่ไม่ใช่เรือยักษ์ธรรมดาแต่เป็นเรือยักษ์ที่สามารถข้ามผ่านกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าได้มันคือเรือยักษ์ที่พระราชวังเฮอริเคนใช้เวลาหลายปีและวัสดุจำนวนนับไม่ถ้วนในการสร้างมันขึ้นมาซึ่งมันสามารถชดเชยอิทธิพลเชิงลบของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าได้ถ้าหากไม่มีเรือยักษ์ลำนี้เมื่อสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นกลางจำนวนมากเข้าสู่กาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าความแข็งแกร่งของพวกมันจะถูกระงับให้อยู่ในระดับต่ำที่สุดและก่อนที่พวกมันจะไปถึงอาณาเขตของปลาวาฬแห่งความว่างเปล่าพวกมันจะต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าจำนวนนับไม่ถ้วนและด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่จะมีสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นกลางที่ตกตายลงเท่านั้นแต่เวลาของพวกเขาก็จะช้าลงอีกด้วยมันทำให้ไม่สามารถไปถึงอาณาเขตของวาฬแห่งความว่างเปล่าได้ทันช่วงเวลาและจะพลาดช่วงเวลาแห่งการบรรจบในชั่วพริบตาบรรพบุรุษผู้ใหญ่จำนวนมากก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่เรือยักษ์ดังกล่าวจากนั้นเรือยักษ์ดังกล่าวก็ได้หายวับเข้าไปภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนอื่นกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของพระราชวังเฮอริเคนอยู่พระราชวังเฮอริเคนมีความกล้าหาญเป็นอย่างมากที่จะริเริ่มต่อต้านผู้นำอย่างวาฬแห่งความว่างเปล่าภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าความเสี่ยงครั้งนี้มันดูสูงมากเกินไปแม้ว่าพระราชวังเฮอริเคนจะมีความมั่นใจและถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จพวกเขาก็อาจจะต้องสูญเสียอย่างหนักฮ่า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 แล้วทำไมผู้นำระดับสูงของพระราชวังเฮอริเคนจะต้องสนใจกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยในเมื่อทรายสีทองแห่งความว่างเปล่านั้นสามารถต่อระดับความแข็งแกร่งได้มันก็คุ้มค่าที่จะเสียสละบรรพบุรุษผู้ใหญ่จำนวนมากส่วนบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่นำทรัพยากรมาเพื่อทำการยกระดับตัวเองการเสี่ยงในครั้งนี้เพื่อเอาทรัพยากรเล็กน้อยบางทีพวกมันก็อาจจะตกตายภายในที่นั้นก็ได้มันก็มีแค่นี้แหละแม้พวกเราจะไม่สามารถยกระดับเป็นสิ่งมีชีวิตดาวขอบเขตขั้นสูงได้แต่พวกเราก็สามารถฝึกฝนอย่างฉลาดได้ดังนั้นทำไมพวกเราจะต้องเดินทางไปรอนหาที่ใดด้วยล่ะถ้าหากพระราชวังเฮอริเคนล้มเหลวมันก็คงจะตลกชิ้นดีเอาละพวกเราเดินทางกลับเถอะเรือลำยักษ์ของพระราชวังเฮอริเคนนั้นรวดเร็วไปอย่างมากภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่า ถึงแม้จะมีสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นมันก็ตามแต่ก็ไม่สามารถดูดดังมันได้ถ้าหากพวกมันทำการขัดขวางโดยใช้พละกำลังพวกมันจะถูกเรือขนาดยักษ์ทำการทับในทันทีหลังจากนั้นไม่นานเรือขนาดยักษ์ก็มาถึงอาณาเขตของปลาวาฬแห่งความว่างเปล่าและก็มาถึงช่วงเวลาแห่งการบรรจบเช่นกันและในขณะเดียวกันเย่เฉินก็ปล่อยให้ร่างกายขาวของเขาเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้โดยเช่นกันณภูเขาวาฬแห่งความว่างเปล่าที่แห่งนี้คือที่อยู่อาศัยของผู้นำวาฬแห่งความว่างเปล่าภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าซึ่งมันเป็นห้วงเวลาที่มิติของตัวมันเองโดยปกติแล้ววาฬแห่งความว่างเปล่านั้นจะอยู่ในสภาวะหลับไหลแต่ใกล้ช่วงเวลาแห่งการบรรจบมันก็จะตื่นขึ้นมาเองเป็นเรื่องปกติและผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดของมันก็จะอยู่ในบริเวณใกล้เคียงส่งผลให้บริเวณนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่สามารถจะได้กับบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่จำนวนไปทั่วแต่โดยไม่คาดฝันดวงตาของวาฬแห่งความว่างเปล่าก็ได้เห็นเรือขนาดยักษ์ของพระราชวังเฮอริเคนกำลังเข้าสู่อาณาเขตของมันเรือยักษ์ลำนี้คือกอลังจากโลกภายนอกของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอวาฬแห่งความว่างเปล่ากำลังโกรธเป็นอย่างมากกอลังจากโลกภายนอกของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่ากล้าที่จะเข้ามาใกล้กับอาณาเขตของมันและทิศทางของมันนั้นก็ตรงมาที่ตัวมันโดยเฉพาะดูเหมือนว่ามันกำลังจะสร้างปัญหาขนาดใหญ่ให้กับตัวเขาอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีกอลังที่เคยมาทำการรบกวนตัวตนของมันแต่พวกมันทั้งหมดต่างก็ตกตายภายใต้น้ำมือของพวกมันช่วงเวลาแห่งการบรรจบอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่ากอลังนี้คิดจะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อดึงข้าเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบและใช้โอกาสในครั้งนี้เพื่อทำการจัดการกับข้าวาฬแห่งความว่างเปล่าได้คำรามขึ้นมาเพื่อแจ้งเตือนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายใต้การบังคับบัญชาของมันว่าเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูเดินทางเข้ามาหากพวกมันทำการโจมตีทันที ตู้น้ำภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าเริ่มเกิดการสั่นไหวและบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายย่อมรู้อย่างชัดเจนว่านี่คือปรากฏการณ์ของการเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบและทันใดนั้นอาณาเขตดังกล่าวก็สูญเสียการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกและจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบในช่วงเวลาแห่งการบรรจบสิ่งมีชีวิตจากภายนอกจะไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้และสิ่งมีชีวิตภายในจะไม่สามารถเดินทางออกไปได้และไม่เพียงเท่านั้นแต่มันจะมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าภายในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าที่เป็นอาณาเขตของวาฬแห่งความว่างเปล่าพวกมันจะสูญเสียเอฟเฟกต์การกดขี่ของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าไป ถึงแม้ว่าน้ำน้ำดังกล่าวที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งการบรรจบจะมีแรงกดทับอยู่แต่มันก็ไม่ได้ทรงพลังเท่ากับแรงกดทับโดยรวมของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าซึ่งมันจะทำให้วานแห่งความว่างเปล่านั้นไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันในที่นี้ได้อีกต่อไปไม่เช่นนั้นถ้าหากเป็นกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าวานแห่งความว่างเปล่าเพียงแค่ตัวเดียวก็สามารถที่จะสังหารพระราชวังเฮอริเคนทั้งหมดได้ด้วยตัวมันเองหลังจากที่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบเริ่มขึ้นผู้นำวานแห่งความว่างเปล่าก็ไม่ได้เตือนต่อมันยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของมันเองอย่างเต็มที่และเรือขนาดยักษ์ของพระราชวังเฮอริเคนก็หยุดลงเช่นกันจากนั้นบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่มากมายก็ได้ออกมาจากเรือขนาดยักษ์และเข้าสู่ก้นบึ้งของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าในขณะนั้นสิ่งมีชีวิตภายใต้การปกครองของวานแห่งความว่างเปล่าก็ได้เข้ามาทำการโจมตีพวกมันเช่นกันพวกมันได้ทำการปิดล้อมบรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้ทีละตัวและการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตู้ทันใดนั้นสถานที่แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นสนามรบพระราชวังเฮอริเคนมีข้อได้เปรียบตรงที่เป็นสิ่งมีชีวิตและความเป็นขั้นกลางและสิ่งมีชีวิตและความเป็นขั้นสูงในขณะที่วานแห่งความว่างเปล่านั้นมีข้อได้เปรียบทางภูมิภาคแต่ข้อได้เปรียบทางภูมิภาคนั้นไม่ได้เป็นสิ่งใหญ่โตมากนักอีกต่อไปแต่แน่นอนว่ามันยังมีสิ่งมีชีวิตและความเป็นขั้นแรกอีกมากมายและสิ่งมีชีวิตที่มีระดับต่ำกว่าบรรพบุรุษผู้ใหญ่อีกเป็นจำนวนมากซึ่งพวกมันก็สามารถเหนือบาดได้เช่นกันในตอนแรกเริ่มวานแห่งความว่างเปล่าไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆแต่เมื่อเห็นว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของมันสูญเสียอย่างหนักมันจะได้ทำการเคลื่อนไหวทันทีตู้ร่างกายขนาดยักษ์ของวานแห่งความว่างเปล่าปรากฏขึ้นในสนามรบซึ่งมันได้ทำให้บรรพบุรุษผู้ใหญ่ทุกคนรู้สึกตระทานี่มันผู้นำปลาวานแห่งความว่างเปล่าในที่สุดมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเราผู้นำของพระราชวังเฮอริเคนและตัวตนระดับสูงของดินแดนพายุเฮอริเคนก็ได้ทำการเคลื่อนไหวเช่นกันพวกเขาได้ทำการระบายร่างของสิ่งมีชีวิตและความเป็นขั้นสูงเพื่อทำการโจมตีผู้นำวานแห่งความว่างเปล่าในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอาณาเขตสีทองก็ได้ปกคลุมผู้นำวานแห่งความว่างเปล่าและบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของดินแดนเฮอริเคนส่งผลให้สนามรบของพวกเขาได้ถูกแบ่งแยกในทันทีนี่คืออะไรกัน ผู้นำวานแห่งว่างเปล่าจ้องมองไปที่อาณาเขตโดยรอบตัวของมันและมันก็สามารถเข้าใจบางอย่างในทันทีร่างกายขนาดยักษ์ของมันได้กระแทกเข้ากับอาณาเขตดังกล่าวแต่มันก็ไม่สามารถทำให้อาณาเขตดังกล่าวสั่นไหวได้ผู้นำวานแห่งว่างเปล่าอย่าได้พยายามเลยมันนั้นได้ประโยชน์มีเพียงแค่ช่วงเวลาแห่งการบรรจบสิ้นสุดลงเท่านั้นและดินแดนของเจ้าจะกลับคืนสู่กาแล็กซี่แห่งว่างเปล่าด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าและการปราบปรามของกาแล็กซี่แห่งว่างเปล่ามันก็อาจจะมีความหวังที่จะทำลายอาณาเขตดังกล่าวได้แต่ในตอนนี้มันไม่ได้มีความหวังอีกต่อไปเว้นแต่ว่าเจ้าจะสามารถสังหารข้าได้อาณาเขตนี้ก็จะสูญเสียพลังและจะถูกทำลายลงโดยเจ้าบรรพบุรุษผู้ใหญ่พายุเฮอริเคนได้กล่าวขึ้นมาอาณาเขตนี้ได้ถูกแลกเปลี่ยนกับกอรังที่แข็งแกร่งในราคาที่สูงไปอย่างมากเพียงเพื่อการโจมตีในวันนี้เท่านั้นแม้ว่าจะเสียสมบัติชิ้นนี้ไปแต่หากได้รับทรายสีทองแห่งว่างเปล่ามาจากอาณาจักรของเจ้ามันก็ถือว่าคุ้มค่าถ้าอย่างนั้นข้าก็จะขาดเจ้าวานแห่งว่างเปล่าได้พูดขึ้นมาด้วยความโกรธตุ้มตุ้มตุ้มวานแห่งว่างเปล่าและบรรพบุรุษผู้ใหญ่พายุเฮอริเคนกำลังทำการต่อสู้กันในด้านของความแข็งแกร่งบรรพบุรุษผู้ใหญ่พายุเฮอริเคนนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับวานแห่งว่างเปล่าเขานั้นได้กว่าไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆวานแห่งว่างเปล่าก็ไม่สามารถสังหารบรรพบุรุษผู้ใหญ่พายุเฮอริเคนได้และถ้าหากปราศจากการมีอยู่ของวานแห่งว่างเปล่าสิ่งมีชีวิตผู้ใต้บังคับบัญชาของมันนั้นก็อาจจะไม่สามารถติดตามสิ่งมีชีวิตที่เราเป็นข้างการจำนวนไปทั่วของพระราชวังเฮอริเคนได้และในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตที่เขาเป็นขั้นสูงอื่นๆของพระราชวังเฮอริเคนก็จะเดินทางเข้าสู่ภูเขาวานแห่งว่างเปล่าและทรัพยากรดีๆกันทั้งหมดของผู้นำวานแห่งว่างเปล่าได้ถูกเก็บไว้ภายในที่แห่งนี้รวมถึงทรายทองคำแห่งว่างเปล่าก็อยู่ในที่นี้เช่นกันเป้าหมายของพระราชวังเฮอริเคนก็คือการเก็บเกี่ยวทรายทองคำแห่งว่างเปล่าส่วนการเคลื่อนไหวอื่นๆเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากบังเอิญแต่อย่างไรก็ตามเมื่อบรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้ของพระราชวังเฮอริเคนปรากฏตัวขึ้นที่ภูเขาวานแห่งว่างเปล่ามันก็ได้มีวานแห่งว่างเปล่าอีกตัวปรากฏตัวขึ้นและออร่าแห่งความหวาดกลัวก็ได้ทำให้บรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้มีสีหน้าหวาดกลัวขึ้นมาผู้นำวานแห่งว่างเปล่ามีตัวอย่างนั้นเลยไม่หรอกพลังของมันอ่อนแอกว่าเล็กน้อยแต่มันก็สามารถที่ได้กับสิ่งมีชีวิตที่เขาเป็นขั้นสูงนี่มันน่าจะเป็นทายาท ของวานแห่งความว่างเปล่า พระราชวังเฮอริเคนถึงกับตกตะลึง พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้น แต่นี่ก็ไม่สามารถตำหนิพวกเขาได้ เพราะอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่พระราชวังเฮอริเคนของพวกเขาจะร่วงรู้ข้อมูลเกี่ยวกับกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่า พวกเขามีความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าเท่านั้น แต่พวกเขาไม่เคยรู้ว่าผู้นำวานแห่งความว่างเปล่านั้นจะทำการปิดซ่อนวานแห่งความว่างเปล่าอีกตนหนึ่งโดยการหลับไหลมาเวลาหลายปี แม้ว่าความแข็งแกร่งของวานแห่งความว่างเปล่าตนนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับผู้นำวานแห่งความว่างเปล่า แต่มันก็ทรงพลังมากกว่าสิ่งมีชีวิตดาวกระเบือขั้นสูงทั่วไปไปอย่างมาก และนอกจากนี้มันยังคงอยู่ในเขตของตัวเอง ดังนั้นข้อได้เปรียบของมันจึงยิ่งมีมากกว่าเดิมเพื่อที่จะรับมือกับวานแห่งความว่างเปล่าตัวดังกล่าว สิ่งมีชีวิตดาวกระเบือขั้นสูงถึงสามตัวได้ทำการร่วมมือกันเพื่อทำการกักขังวานแห่งความว่างเปล่าเอาไว้ เพราะสิ่งมีชีวิตดาวกระเบือขั้นสูงที่เหลือไม่ได้ทรงพลังมากนัก บรรพบุรุษผู้ใหญ่ทั้งหลายมาจัดการกับวานแห่งความว่างเปล่าตัวนี้กันเถอะ สิ่งมีชีวิตดาวกระเบือขั้นสูงได้ทำการสั่งการ ตุ้มตุ้มตุ้ม สิ่งมีชีวิตดาวกระเบือขั้นสูงรวมแปดตัวได้ทำการร่วมมือกันเพื่อจัดการกับวานแห่งความว่างเปล่าตัวนี้ แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นมันก็แทบจะไม่สามารถจัดการได้เลย แต่ในเวลานี้กลุ่มบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของพระราชวังเฮอริเคนก็เริ่มออกตามหาทองคำแห่งความว่างเปล่าภายในภูเขาวานแห่งความว่างเปล่าและเริ่มเข้าสู่เมืองทองเพื่อทำการขุดค้นมีเพียงสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ตัวที่ขวางทางพวกเขาอยู่แต่กระบวนการการขุดนั้นยากไปอย่างมากสำหรับพระราชวังเฮอริเคนวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการขุดเอาห้องสมบัติที่จัดเก็บของแห่งความว่างเปล่าเอาไว้มันก็เหมือนกับผู้นำคนอื่นของกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าพวกมันไม่เคยใส่สมบัติเอาไว้บนร่างกายของพวกมัน พวกมันจะเก็บมันไว้ในห้องสมบัติในรังของพวกมันนี่เป็นนิสัยส่วนตัวของพวกมันโดยเฉพาะแต่สิ่งที่คนอื่นไม่รู้ก็คือเย่เทียนได้เข้ามาพัวพันภายในภูเขาวานแห่งความว่างเปล่าและกำลังมองหาสมบัติล้ำค่าอยู่เช่นกันแค่เพียงว่าในด้านของวานแห่งความว่างเปล่านั้นมันถือว่าเย่เทียนเป็นคนของตัวมันเองเนื่องจากร่างกายของคนเย่เทียนเป็นสิ่งมีชีวิตจากกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่ามันไม่ได้เป็นบุตรผู้ยิ่งใหญ่จากดินแดนพายุเฮอริเคน ซึ่งบางผู้ใหญ่เราต่างของดินแดนพายุฮาริเคนก็จะโจมตีเข้ามาเมื่อพวกมันจะพบเห็นเย่เทียนแต่เย่เทียนจะไม่ทำการโจมตีพวกมันเขาจะทำการหลบหนีในทันทีและโดยไม่คาดคิดเย่เทียนได้ใช้พรสวรรค์ในการเคารพของเขาเพื่อสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ในห้วงเวลาที่มิติภายในที่ไหนสักแห่งภายในภูเขาวันแห่งว่างเปล่าซึ่งมันดูดุเดือดไปอย่างมากและตามที่คาดการเอาไว้ เมื่อเย่เทียนเดินทางไปถึงภายในที่แห่งนั้นกลุ่มบุรุษผู้ยิ่งใหญ่กำลังต่อสู้กับคนชั้นสูง ของภูเขาวันแห่งว่างเปล่าอยู่กลุ่มชั้นสูงของภูเขาวันแห่งว่างเปล่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์ของลิงยักษ์วารีและพวกมันแต่ละตัวก็ส่งอาวุธที่ทำมาจากทองคำแห่งว่างเปล่าพวกมันแต่ละตัวนั้นสามารถที่เรียกกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นขั้นกลางในระดับสูงสุดที่เราลองพลังชีวิตขึ้นมาแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้งและถ้าหากพวกมันรวมพลังกัน หนึ่งถึงสอง ตัวพวกมันจะสามารถที่เรียกกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นขั้นสูงแต่อย่างไรก็ตามมันได้มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นขั้นสูงสามตนที่มาจากพระราชวังเฮอริเคนดังนั้นมันจะเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะเผ่าพันธุ์ลิงยักษ์วารีกลุ่มนี้ได้และเมื่อเย่เทียนมาถึงเขาก็ถูกโจมตีโดยบรรพบุรุษผู้ใหญ่หลายตนเย่เทียนขี้เกียจเกินไปที่จะสนใจบรรพบุรุษผู้ใหญ่เหล่านี้เพราะเป้าหมายของเขานั้นคือคลังสมบัติที่ไม่ไกลมากนักมันควรจะเป็นคลังสมบัติแห่งนี้หลังจากที่เขาฝ่าเข้าไปในคลังสมบัติได้อย่างไรเขาจะใช้โอกาสในครั้งนี้เพื่อนำมันออกไปแม้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นขั้นสูงถึงสามตัวแต่สิ่งมีชีวิตที่เป็นขั้นสูงสามตนนี้ยังคงติดพันในการต่อสู้อยู่พวกมันไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำการสกัดเขาเอาไว้ดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสที่ดีไปอย่างยิ่งเย่เทียนได้คิดกับตัวเองดังนั้นเขาจะทำการต่อสู้ กับบรรพบุรุษวิญญาณหลายตนที่ได้ทำการปิดล้อมเขาเอาไว้โดยไม่ได้เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเลยไม่ว่าร่างกายของเรานี้จะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่แห่งความว่างเปล่าแต่มันก็เป็นร่างกายของเราที่จะสร้างขึ้นมาใหม่แม้ว่าความแข็งแกร่งของมันจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับร่างกายของเราอื่นแต่มันก็มีความสามารถในการต่อสู้เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เขาเปลี่ยนขั้นสูง ซึ่งมันเหมาะสมสำหรับสถานการณ์ภายในครั้งนี้มากกว่าหลังจากนั้นไม่นานในบริเวณทางเข้าสู่คลังสมบัติเย่เทียนเดินทางมาถึงภายในที่นี้ในทันทีซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เขาเปลี่ยนขั้นสูงทั้งสามตัวได้ถูกกลุ่มลิงยักษ์วารีทำการขัดขวางเอาไว้อยู่แต่ในพวกมันจึงค่อนข้างช้ากว่าเย่เทียนเล็กน้อยเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์คาดไว้นั้นไปอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวกันครับผมครับ